สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับชมพู่กับรายการช่องทางทำกินค่ะ ทาง เอ็ม ดับเบิลยู ซี ที วี สากลเพื่อคนทั่วโลก รายการที่จะมาแนะนำอาชีพดีๆ สร้างเสริมรายได้สำหรับคนที่กำลังมองหาอาชีพหลัก และอาชีพเสริมนะคะ ในการเพิ่มเติมรายได้ค่ะ ชมพู่จะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับไอศกรีมที่มีความเป็น Innovative เป็นนวัตกรรมใหม่ที่สร้างสรรค์ในโลกเป็นครั้งแรกโดยฝีมือของคนไทย จะมีความแปลกใหม่และน่าสนใจขนาดไหน ตามชมพู่มาเลยค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้ชมพู่นั่งอยู่กับคุณมารุตชโลธรค่ะ ผู้บุกเบิกกับไอมารุตค่ะ มาถามและทำความรู้จักกันดีกว่าค่ะว่าเขาเป็นใครมาจากไหน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวนิดนึง
ก็อย่างที่คุณชมพู่แนะนำไปแล้วนะครับ ผมมรุตชโลธรครับ เป็นเจ้าของกิจการไอศกรีม i-maru ครับ
ถามนะคะว่าความเป็นมาไปทำอะไรยังไงถึงได้เกิดไอศกรีมยี่ห้อ i-maru เกิดขึ้นคะ
จริงๆไอศกรีมตัวนี้ต้องเล่าเล่ายาวนิดนึงนะ
ตามถึงอะ
<laughs> คือก่อนก่อนก่อนที่มาก่อนที่เราจะมาจับตลาดไอศกรีมจริงๆเราอยู่ในวงการอาหารมาก่อนละ
ค่ะ
แล้วก็มองว่าเอ๊ะในการพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารเนี่ยประเทศไทยเนี่ยแน่นอนเป็นประเทศเกษตรกรรม แล้วก็มองว่าเราจะ create value หรือว่าเพิ่มเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าการเกษตรของประเทศไทยยังไงนะเราก็เลยไปดูว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเราไปปิ๊งไอเดียที่ว่าทุเรียนเนี่ยน่าสนใจ ทุเรียนเนี่ยเป็นเป็นตลาดกลุ่มตลาดเฉพาะเอ๊ะแล้วเราจะพัฒนาทุเรียนได้ยังไงบ้าง ก็เริ่มจากตรงนั้นนะครับ ก็คือสุดท้ายเลยเนี่ยเราได้มาซึ่ง ไอศกรีมทุเรียนที่ทำจากเนื้อทุเรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าเราไม่ผสมอะไรเลย ไม่มีน้ำไม่มีน้ำตาลนะครับ แล้วก็ไม่มีส่วนผสมอะไรแต่รสสัมผัสเนี่ยเหมือนไอศกรีม ก็พอเราได้ตัวไอศกรีมทุเรียนมาแล้วเนี่ย ก็เป็นที่มาต่อว่าแล้วเราจะทำยังไงล่ะ ให้ผู้บริโภคเนี่ยรับรู้ว่ามันแตกต่างนะ ไม่ใช่แค่เราเอาแค่ไปใส่ถ้วยใส่โคนหรือไปเสียบไม้ขายเนี่ยเราก็ต้องไปนั่งทำการสื่อสารการตลาด ก็เป็นที่มาว่าเราต้องทำยังไงสุดท้ายแล้วเนี่ยเราได้ผลิตภัณฑ์ที่ดีละเราก็ต้องพัฒนาจนให้ถึงถึงสุดท้าย ก็เลยไปพัฒนาต่อในเรื่องของรูปทรงบรรจุภัณฑ์ แล้วก็สุดท้ายก็เลยเป็นแบรนด์ตัวนี้ออกมานะครับ
จุดเริ่มต้นมาจากการที่ชอบทานทุเรียน อยากได้ทุเรียนมาเป็นการพัฒนาไอศกรีม แล้วไอศกรีมของพี่มีกลิ่นมีรสเหมือนกับทุเรียนแท้ๆเลยไหมคะ
ก็ถามว่าเหมือนไหมต้องบอกว่าไม่เหมือนเพราะมันคือทุเรียน <laughs> คือจริงๆแล้วเนี่ยต้องเรียนว่าการที่เราใช้คำว่าไอศกรีมเนี่ยอาจจะไม่ถูกต้องนักในในในการนิยามคำศัพท์เพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันคือเนื้อทุเรียน
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแต่ว่ารสสัมผัสมันเนี่ยเหมือนไอศกรีมนั้นก็ไม่ต้องสงสัยเลยสำหรับกลุ่มคนที่ชอบไอไอชอบทุเรียนอยู่แล้วนะครับกัดเข้าไปก็จะบอกว่าเอ้ามันทุเรียนนี่ก็บอกได้บอกแล้วว่ามันคือทุเรียนแต่คือเพียงแต่ว่ามันเป็นการวิธีการนำเสนอหรือวิธีการรับประทานเนี่ยในรูปแบบใหม่
พี่มารุตคะชมพู่อยากทราบว่าวิธีการคัดเลือกทุเรียนมีวิธีการเลือกแบบไหนต้องเอาทุเรียนสุกไหมหรือว่ายังไม่สุกมาใช้ในการทำไอศกรีมคะ
จริงๆอันนี้เป็นคำถามที่ดีนะครับเพราะว่าพอพอด้วยความที่เป็นทุเรียนเนี่ยหลายๆคนจะมีมีมีความรู้สึกไม่ดีโดยเฉพาะชาวต่างชาติเนี่ยกับทุเรียนเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าจริงๆทุเรียนอย่างคนไทยเนี่ยเราจะคุ้นเคยคนที่ชอบทานเนี่ยเราจะรู้ว่าขนาดกำลังกินมันคือช่วงไหน จริงๆถามว่าห่ามเกินไปก็ไม่อร่อยไม่หวานไม่มีความเป็นทุเรียนพอเริ่มสุกเกินไปนิดเดียวก็เป็นปลาร้าแล้วก็จะเริ่มมีกลิ่นที่ฉุนงั้นตรงนี้คือ point สำคัญว่าเราจะทำยังไงให้ไอ้ช่วงเวลาที่ที่อร่อยที่สุดของทุเรียนเนี่ยมันมีอยู่แค่ไม่กี่วันเนี่ย เก็บไว้เก็บรักษายังไงให้ให้ผู้บริโภคทั่วโลกเนี่ยได้รับประทานได้ตลอดทั้งปี มันหนึ่งก็คือเรื่องการคัดสรรตัวตัว วัตถุดิบตัวนี้หนึ่งเราต้องต้องคัดสรรเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็สิ่งที่ยากตามมาก็คือว่าพอมันเป็นด้วยความที่เป็นผลไม้ล้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นเนื้อทุเรียนล้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยการแต่ละ batch แต่ละ batch ที่เราต้องผสมผสานกันเข้าไปว่าให้เกิดความหวานเกิดกลิ่นที่มันใกล้เคียงกันเนี่ยตรงนี้ก็คือเป็นอีกจุดหนึ่งในการยากในการพัฒนาผลิตภัณฑ์
ความหลากหลายของผู้คนที่บริโภคทุเรียนนะคะ มีไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของชอบบริโภคชะนีไข่ หมอนทองก้านยาว
หมอนทองก้านยาว แล้วก็พันธุ์ใหม่ๆ
พันธุ์ใหม่ๆหลากหลายพี่มีดึงเอาจุดไหนมาคะเพื่อมาทำในไอศกรีมของพี่
อีกหลายหลายพันธุ์ใช่ครับ ครับ ก็ถามว่าก่อนอื่นเนี่ยทำไมต้องไปดูที่ตัวทุเรียนบังเอิญบังเอิญส่วนตัวเป็นคือเกิดจังหวัดจันทบุรีนะครับแล้วก็คุ้นเคยอยู่ตรงนั้นแล้วเรามาโตอยู่กรุงเทพพอเรากลับไปแต่ละครั้งเนี่ยก็รู้สึกว่าไอ้ทุเรียนเนี่ยเป็นผลไม้ที่น่าสนใจ จริงๆแล้วจุดเริ่มก่อนที่จะมาพัฒหยิบทุเรียนมาพัฒนาต้องต้องย้อนกลับไปนิดนึงว่ามีอยู่ปีนึงเรากลับไปเราเห็นทางภาครัฐเนี่ยก็ซื้อซื้อช่วยรัฐช่วยเกษตรกรโดยการซื้อผลไม้มากองถามว่ากองทำอะไรก็บอกตรงคือกองทิ้งนั่นแหละ ถามว่าต้องทำไหมมันคือมันคือต้องทำมันคือการช่วยแก้ปัญหาระยะเฉพาะหน้าเราก็เลยมองว่า เอ่อตรงเนี้ยพอถึงจุดนี้แล้วเนี่ยเราจะทำยังไงบ้างให้สิ่งเหล่านี้มันมันจะสามารถสร้างมูลค่าได้นั้นทุเรียนที่เราเลือกใช้เนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทุเรียนจากจังหวัดในภาคตะวันออกคือจังหวัดจันทบุรีเป็นหลักเพราะว่ามันเป็นมันเป็นแหล่งปลูกทุเรียนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอยู่แล้วนะครับแล้วก็พันธุ์ที่เราใช้เนี่ยเราเลือกใช้พันธุ์หมอนทองถามว่ามีความชอบอะไรเฉพาะไหมจริงๆไม่หมอนทองเนี่ยจะเป็นพันธุ์กลางๆนะครับมีความอร่อยกลมกล่อมแล้วก็ที่สำคัญคือตัว sourcing หรือว่าตัวแหล่งวัตถุดิบเนี่ยมันมีให้เราคัดเลือกได้เยอะกว่านะครับพอเราเรามองในมุมมองของทางด้านการพัฒนาผลิตภัณฑ์แล้วเนี่ยมันจะต้องมีความเสถียรของตัวสินค้าด้วยตัวแหล่งวัตถุดิบด้วยนะครับก็เป็นที่มาว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะใช้ทุเรียนพันธุ์หมอนทองจากจังหวัดภาคตะวันออกหรือจังหวัดจันทบุรีเป็นหลักนะครับ
เป็นการคัดเลือกผลิตภัณฑ์จากถิ่นที่มีก็คือหมอนทองมีที่จันทบุรีก็นำมาใช้เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ได้
ครับ
คุณภาพมากยิ่งขึ้น
ครับ
และชื่อ i-maru เกิดมาได้ยังไงแล้วทำไมต้องใช้ชื่อนี้
จริงๆ อ่า <laughs> อันนี้ก็เป็นคำถามต่อนะครับเดิมแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเราตั้งใจจะพัฒนาแค่ตัวผลิตภัณฑ์ที่ทำจากผลคือไอศกรีมที่ทำจากผลไม้พอหลังจากทุเรียนเนี่ยเราก็มีมีพัฒนามะม่วงน้ำดอกไม้ซึ่งก็เป็นของไทยต่อมา ทีนี้ต้องเล่ายาวนิดหนึ่งก่อนที่มาจะมีที่แบรนด์ตัวนี้เล่ายาวอีกแล้ว <laughs> เต็มที่เลยนะก็พอเราเราใช้ตัวผลไม้ไทยเนี่ยเป็นเป็นจุดเด่นในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ตั้งใจจะส่งออกปรากฏว่าคนไทยเองก็ให้การตอบรับค่อนข้างดี
ให้เต็มที่
เราก็เลยกลับมามองว่าเอ๊ะแล้วในในผลิตภัณฑ์ในประเทศเนี่ยเราควรจะขายตัวนี้ด้วยนะถามว่าเพียงพอไหมต้องเรียนอย่างคนไทยเนี่ยผู้ชมก็จะรับรับจะทราบอยู่แล้วว่าเอ๊ะจริงๆแค่ทุเรียนกับมะม่วงมันมันไม่เพียงพอหรอกเราก็เลยมองว่าเรามีรายการผลิตไอศกรีมอยู่แล้วเนี่ยเราก็นำเข้าตัวนม ที่ได้ชื่อว่าดีที่สุดในโลกเนี่ยจากฮอกไกโด มาเป็นวัตถุดิบหลักในการผลิตตัวไอศกรีมตัวอื่นๆที่จะทำให้ line of product หรือว่าความหลากหลายของสินค้ามันมีมากขึ้นในหนึ่งจุดขายของเราก็เลยเป็นที่มาว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นชื่อเนี่ยมันก็น่าจะจะไปมีความเกี่ยวพันกับการเป็นญี่ปุ่นเพราะว่าแหล่งวัตถุดิบส่วนหนึ่งมันก็มาจากญี่ปุ่นแล้วก็เทรนด์ช่วงนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับว่ากระแสของญี่ปุ่นของอาหารญี่ปุ่นเนี่ยมันมาอยู่แล้วนะครับแล้วก็วัตถุดิบแล้วก็มาตรฐานต่างๆเราใช้มาตรฐานญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นแล้วเราก็เลยใช้ชื่อว่าตัว
ค่ะ
i-maru คือฟังฟังเสียงเนี่ยจะจะรู้สึกเออเอ๊ะมันก็จะเป็นญี่ปุ่นหน่อยๆแต่ถามว่าที่มาของมันจริงๆไอตัวเนี้ย คือ I Innovative หรือว่า I Ice Cream ก็ได้นะครับมารุเนี่ยภาษาญี่ปุ่นมันแปลว่ากลมๆเพราะฉะนั้นจับสองคำมารวมกันแปลง่ายๆคือสิ่งกลมๆที่มีนวัตกรรม คือที่มาของแบรนด์
เดี๋ยวค่ะคุณผู้ชมที่กลมๆอ่ะใช่ตัวคุณหรือเปล่าคะ
ถูกเลยมองกระจกเลยครับแล้วก็เห็นแบรนด์ตัวเอง
บอกว่านี่เป็นชื่อของตัวเองเป็นการนำมา
เอ่อบังเอิญบังเอิญมันมาพ้องเสียงบังเอิญเป็นความบังเอิญ
บังเอิญเหมือนว่ามันกลมๆด้วย ไอศกรีมของเรามีรสทุเรียน มีรส
มะม่วงน้ำดอกไม
มะม่วงแล้วก็อี้กอย่างหนึ่งเป็นนมจากฮอกไกโด
เอ่อใช่ก็คือต้องต้องถ้าถ้าจะให้แยกนะครับผลิตภัณฑ์จะมีสองสองชนิดใหญ่ๆสอง category ก็คือส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากเนื้อผลไม้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้เราเรียกว่าเป็นรูปทรงไข่เลยเราเรียกว่าไอ้ตัวเนี้ยกิมมิคของมันคือเจาะไข่แตกโพละ จะมีทุเรียนหมอนทอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มะม่วงน้ำดอกไม้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีกหนึ่งหนึ่งประเภทของผลิตภัณฑ์เนี่ยก็คือเป็นไอศกรีมที่มีส่วนผสมหลักเนี่ยทำมาจากนมฮอกไกโด ก็จะมีตัวนี้จะมีความหลากหลายเลย มีทั้งรสวานิลารสเบอร์รี่หลากรสหลากหลายที่ที่ที่เรามีการหมุนหมุนเวียนผลัดเปลี่ยนออกมานะครับ
ค่ะ แล้วทำไมไอศกรีมเราต้องเป็นเนื้อผลไม้ร้อยเปอร์เซ็นต์คะทำไมเราแบบไม่เจือจางอาจจะห้าสิบแปดสิบมีการปรุงแต่ง
คือจริงๆอย่างที่บอกว่ากลับไปเนี่ยพอกลับไปในเรื่องของทุเรียนก่อนที่มาเนี่ยอย่างทานทุเรียนไหมครับคุณชมพู่
ทานค่ะ
ถ้าเป็นคนชอบทุเรียนเนี่ยจะคุยกันง่ายเลยทุเรียนผมวันนี้ผมเอาทุเรียนสดมาวางผมเอาทุเรียนทอดมาวางนะแล้วผมเอาทุเรียนกวนมาวาง ถ้าคนที่ไม่รู้จักทุเรียนเนี่ยเอาชาวต่างชาติก็ได้ให้เขาทานทั้งสามอย่างเนี่ยผมว่าเขาไม่รู้หรอกว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ชนิดเดียวกันเพราะฉะนั้นแล้วถามว่าอร่อยไหมทุเรียนกวนก็อร่อยแบบทุเรียนกวนทุเรียนกรอบก็อร่อยแบบทุเรียนกรอบแต่ถามว่าทุเรียนเนี่ยคนที่ชอบทุเรียนเนี่ยชอบความเป็นทุเรียนชอบกลิ่นชอบรสสัมผัส มันก็เลยเป็นที่มาว่าทำยังไงให้ให้ผลิตภัณฑ์เราเนี่ยหรือไอศกรีมที่เราทำขึ้นมาเนี่ยมันมีความเป็นทุเรียนมากที่สุดแน่นอนคำตอบคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งซึ่งตรงนี้คือจุดที่เราเรามองว่ามันเป็นการเพิ่มมูลค่าเพราะเราต้องการใช้วัตถุดิบให้ได้มากที่สุดถูกไหมครับในการในการพัฒนาตัวตัวเนื้อทุเรียน